สวัสดีครับผมบรรจง จุพิมายครับ ที่นี่คือ KTC ศูนย์ทดสอบฝีมือช่าง นะครับสำหรับการไปทำงานในต่างประเทศ โดยเราข้อได้เปรียบในการไปทำงานในต่างประเทศก็คือเราไม่ต้องเช่าบ้านนะครับ เราไม่ต้องซื้ออาหารนะครับนายจ้างจัดหาให้ แน่นอนครับ การเดินทางไปทำงาน ไม่ต้องเสียค่าน้ำมันรถไม่ต้องเติมน้ำมันมอเตอร์ไซค์นะฮะนายจ้างจัดหาให้ และแน่นอนครับในเรื่องของ ชุดทำงานนายจ้างหลายๆที่นายจ้างจัดหาให้ และยารักษาโรคเมื่อเราไม่สบาย ก็ได้รับการคุ้มครองจาก ประกันที่นายจ้างจัดเตรียมไว้ให้ ดังนั้นการไปทำงานในต่างประเทศแน่นอนครับมีความคุ้มค่าในการเดินทาง นะครับ หลังจากนั้นถ้าหากว่าเราไม่มีรายจ่ายเป็นไงครับจากที่เคยเป็นรายจ่ายก็จะเป็นรายรับก็จะเป็นเงินเก็บที่ทำให้ครอบครัวของเรามีเงินเก็บเพิ่มพูนมากขึ้น และแน่นอนครับทำงาน ต่างประเทศ30วันกับทำในเมืองไทย30วัน รายได้ย่อมมากกว่าอย่างแน่นอน มีหลายเหตุผลครับว่าทำไมคนงานไทยของเราถึงเลือกที่จะไปทำงานในต่างประเทศ แน่นอนครับข้อแรกก็คือไป make money คือการไปสร้างเม็ดเงินนะครับเนื่องจากว่าการทำงานในต่างประเทศนั้นเทียบกับเมืองไทยแน่นอนครับเราทำงาน30วันเท่ากันแต่ว่ารายได้มากกว่าอย่างแน่นอนและนั่นคือเหตุผลที่ทำให้เราเดินทางไปทำงานในต่างประเทศ ประการต่อมาคือเราต้องการให้ครอบครัวของเรามี อิสระทางการเงินนะครับมีความมั่นคงทางการเงินนะมีการออมเงิน และงานที่เขาเสนอมานั้นเป็นงานที่ท้าทายความสามารถของเราเรามั่นใจว่าไปแล้วทำให้เขาได้อย่างแน่นอนนะครับ และที่สำคัญที่สุดก็คือหลังจากที่เราทำงานอยู่ครบสัญญายังจะสามารถได้รับใบผ่านงานหรือที่เขาเรียกว่า work certification นะครับ work certification ก็คือใบผ่านงานซึ่งสามารถนำมาอ้างอิงแล้วก็ใช้สมัครงานอื่นๆได้ในลำดับต่อไปอีกส่วนหนึ่งที่ทำให้คนไทยจำนวนมากตัดสินใจไปทำงานในต่างประเทศก็คือ การที่เราเรียนมาน้อยนะครับ เราก็เลยต้องใช้วิธีครูพักลักจำความหมายก็คือต้องฝึกฝีมือมากๆสร้างความชำนาญนะฮะ ก็เลยทำให้คนงานกลุ่มหนึ่งมีความสนใจที่จะไปทำงานในต่างประเทศเนื่องจากว่าฝีมือนั้นนะฮะ เข้าขั้นฝีมือนั้นสามารถที่จะสอบตามที่นายจ้างต้องการได้นะและที่แน่นอนที่สุดก็คือ chance ก็คือโอกาสนะครับโอกาสที่การจะไปทำงานในต่างประเทศนั้นมันมาถึงเราดังนั้นเราจะต้องใช้โอกาสนี้นะครับให้ได้ประโยชน์เต็มที่ เขาถามว่าเขาให้โอกาสอะไรบ้างแน่นอนเขาให้โอกาสกับคนซึ่งสามารถสื่อสาร เขาถามว่าเราพูดสื่อสารภาษาอังกฤษได้ไหม เราจะต้องเตรียมความพร้อมตรงนี้ครับ ดังนั้นการเตรียมความพร้อมทางด้านภาษาอังกฤษ จึงเป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเตรียมนะครับ นายจ้างต้องการลักษณะคนงานแบบไหนครับ นายจ้างต้องการคนงานซึ่งหนึ่ง นะเป็นมืออาชีพทำงานได้ชั่วโมงยาวๆสองนะครับ เป็นคนงานซึ่งไม่ทำอะไรที่มันผิดซ้ำซากนะฮะผิดแล้วผิดอีกผิดแต่เรื่องเดิม อย่างนี้นายจ้างไม่ต้องการ และอันที่สามนี่สำคัญมากครับ นายจ้างต้องการคนซึ่ง มีความสามารถหลากหลายในเชิงช่างในหลาย ๆ อย่างทำได้หลาย ๆ อย่างนะครับ นั่นคือสิ่งที่นายจ้างต้องการ นายจ้างอยากได้มืออาชีพนะครับ เข้าใจเรื่องการทำงานอย่างถูกวิธีแล้วก็ปลอดภัย นั่นคือลักษณะเด่นของลูกจ้างที่นายจ้างต้องการนะครับ ไม่ประมาทเลินเล่อนะครับ คือมีความเป็นมืออาชีพตั้งแต่การเตรียมตัว การแต่งตัว การแต่งกายนะครับ มีความปลอดภัยในการทำงาน การใช้เครื่องมือนะครับ และที่สำคัญก็คือฝ่ายที่จะ ช่วยเหลือทีมงานพรรคพวกเพื่อนพ้อง คือไม่เสียดายแรงนะครับ ที่เขาบอกว่าช่างเทวดานะครับคือช่างเทวดานายจ้างไม่ต้องการ ดังนั้นเนี่ยเราอยากจะเข้าไปนั่งในใจนายจ้างก็ต้องเป็นคนที่ขยันทำงานนะไม่ทำความผิดซ้ำซากนะ เตรียมความพร้อมในการทำงานเครื่องไม้เครื่องมือแต่งกายรัดกุมนะปลอดภัยนะครับ แล้วก็ระมัดระวังทำงานด้วยความปลอดภัย safety first ทำงานต่างประเทศอย่างมีศักดิ์ศรีต้องไม่มียาเสพติด ไม่เล่นการพนัน ไม่เมาเหล้าขาดงาน ไม่ท่องเที่ยวราตรี และทำบัญชีครัวเรือน และเลือกคบเพื่อนดี รับรองมีรวยแน่นอนครับ